TOI zero A สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า กระต่ายรัก กระต่ายน้อยรัก BUU นะฮะ ทีนี้ข้อนี้เขาจะให้ string มา หนึ่ง ข้อความมานะฮะ ดังนั้น แล้วข้อนี้ condition ในการ print จะมีอยู่ สาม รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือ ถ้าหากว่าใน string เนี้ยมี substring หรือข้อความย่อยเป็นในคำว่า BUU ให้แสดงคำว่า yes พร้อมกับตัว u ที่มากที่สุดที่ตามหลัง b นะฮะ ซึ่งเคสแรกก็คือ สาม นั่นเองนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ส่วนเคสที่ สอง ก็คือมี BUU อยู่ สอง ตัวนะฮะ แต่จะเลือกพิมพ์สี่ เพราะว่าตรงนี้มี u ตามแค่ สอง ตัว u ตาม สอง ตัวหลัง b ส่วนอันนี้มี u ตาม สี่ ตัวหลัง b นะฮะ เราก็เลยเลือกพิมพ์สี่ เพราะว่ามันมากกว่า ส่วนอันนี้นะฮะ ไม่มี ข้อนี้คือถ้าเกิดว่า กรณีนี้คือกรณีที่มี b อยู่ใน string อยู่ในข้อความ ถ้าเกิดว่ามี ถ้าเกิดว่ามีให้แสดงข้อความที่เปลี่ยนตัวอักษรหลังตัว b ให้เป็น u ใหญ่หมดเลยนะฮะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ และอันสุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกับกรณีกรณีใดๆ ก็ให้พิมพ์ BUU ซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะยาวเท่ากับ string ต้นฉบับนะฮะ ก็คือแทนที่ BUU ตรงนี้มันก็ BUU จริงๆมันต้อง BUU แต่ว่ามันตันแล้วเราก็เลยเอาแค่ BU เฉยๆ นั่นเองนะฮะ อ่ะ โอเค ทีนี้ วิธีทำข้อนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรับ string มาก่อนนะฮะ ผมจะสร้าง string ไว้อีกตัวหนึ่ง เป็น string ต้นฉบับกับ string ล้อเลียนนะฮะ โดย string เนี้ยผมก็จะทำให้ทุกๆตัวอักขระทำให้ทุกๆอักขระใน string ตัวนี้มันกลายเป็นพิมพ์เล็กก่อนนะฮะ เพื่อง่ายต่อการจัดการ เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ตัว string s แล้วก็ string ตัว t ก่อนนะฮะ อันไหนดี อันนี้ โอเค ทำไมไม่ได้ อ๋อ เพราะว่าอะไร t ตัวที่ i เพราะว่ามันเป็น string อยู่เนาะ เราต้องทำ เราต้องชี้ไปที่ array เพื่อให้มันกลายเป็น character ชึบ อ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็น string s ของเราเนาะ อันแรก มันก็จะเป็น string ต้นฉบับ แล้วตัว t ก็คือหลังจากทำให้มันเป็นพิมพ์เล็กหมดแล้ว ทีนี้ อ่าฮะ ผมก็จะไล่ลูปแรกเช็คก่อนนะฮะ ว่ามันมี BUU อยู่หรือเปล่า โดยใช้คำสั่ง substring ในการแก้นะฮะ โอเค ดังนั้นเราก็จะใช้ t if t dot substring ที่ตำแหน่ง i ขนาด สาม มีค่าเท่ากับ BUU ก็หมายความว่า อ่ะ มี มี BUU อยู่ เราก็ต้องเก็บไว้ก่อนว่ามันมีหรือไม่มีนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมสักครู่นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีใช่ไหม สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือการนับว่ามันมี u อยู่กี่ตัว ทีนี้เราก็จะใช้ while loop ในการนับโดยเริ่มจากตำแหน่งที่ i บวกหนึ่งนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตำแหน่ง i มันก็คือ b ดังนั้น i บวกหนึ่งก็เลยเป็นตัว u นะฮะ ตัวนี้ อันนี้ตำแหน่ง i อันนี้ i บวกหนึ่ง อันนี้ i บวกสอง อ่ะ โอเค เราก็ทำการเก็บจำนวนนับเอาไว้ j น้อยกว่า n เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะใส่ไว้กันเผื่อว่า j มันจะออกนอกขนาดของ string แล้วก็หยุดการทำงานของมันเลย แล้วก็ แล้วก็ อะไรนะ แล้วก็ t ตัวที่ j ยังมีค่าเท่ากับ u cnt บวกบวก แล้วก็ j บวกบวกนั่นเองนะฮะ แล้วจากนั้นก็เก็บค่า max ไว้ก่อน Max เราก็จะเป็น max ระหว่าง ค่า max เดิมหรือว่าค่าใหม่ที่หลังจากถูกนับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันมีใช่ไหม if flag ก็ print yes พร้อมกับจำนวน b ที่เยอะที่สุดที่เราเก็บไว้แล้วเนาะก็คือค่า max นั่นเองนะฮะ โอเค ดังนั้น ดังนั้น สอง เคสแรกมันควรจะถูกต้องนะฮะ โอเค อีกอันนึงก็ควรจะเป็น yes สี่นะฮะ อ่า ทีนี้ ต่อไป เดี๋ยวผมจะทำ flag อีกตัวหนึ่งก็คือ b ด้วยนะฮะ ทำทำไม ก็คือ if if อะไร เรา if t ตัวที่ j if t ตัวที่ i เท่ากับ b ก็หมายความว่า b เท่ากับ i เลย a และ b ไม่เท่ากับลบหนึ่ง อันนี้คืออะไรนะฮะ ตอนแรกผมจะกำหนดให้ b เป็นลบหนึ่งก่อน ทีนี้เราก็จะไล่ไปนะฮะ ก็คือไล่ไปเรื่อยๆ ดูว่ามันมี b อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันมี b อยู่ ถ้าเกิดว่ามันมี b อยู่ และมันไม่ใช่ และมันต้องเป็น และมันก็เท่ากับ เท่ากับ ลบหนึ่ง หมายความว่ามันเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก เพราะถ้ามันเจอมาแล้ว ตรงนี้มันก็จะไม่ใช่ลบหนึ่งนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอเขียนไว้นอกลูปนะฮะ เราไม่สามารถเอามารวมกับลูปนี้ได้ เพราะว่าอันเนี้ยผมใช้ i บวกสอง มันเลยมีโอกาสที่ b กรณีที่ b อยู่ตรงท้ายๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้เช็คตรงนั้นก็ได้นะฮะ ผมเลยต้องเขียนลูปแยกไว้ โอเค ทีนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราเจอ b แล้วเราก็เบรกนั่นเองนะฮะ อ่าฮะ ทีนี้เราก็ดูว่ามี b หรือเปล่า if b For integer i เท่ากับ b บวกหนึ่ง i น้อยกว่า n i บวกบวก แล้วเราก็กำหนดให้ s ตัวที่ i มีค่าเท่ากับ u ตัวใหญ่นั่นเองนะฮะ ก็คือทำตามที่โจทย์สั่งนะฮะ หลังจาก b ใหญ่หรือ b เล็กตัวแรกให้เปลี่ยนเป็น u พิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะฮะ ดังนั้นเคสนี้เราก็ควรจะได้แบบนี้แล้วนะฮะ เบรกไม่ได้ อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ปีกกาให้ ชึบ โอเค ทำไมไม่ปริ้น เพราะตรงนี้ยังไม่ได้ปริ้นนั่นเอง cout ตัวอะไร เราต้อง cout s นะฮะ โอเค ดังนั้นเราจะเหลือกรณีสุดท้ายนะฮะ กรณีสุดท้ายก็คือ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอใส่ return zero ก่อนนะฮะ เพื่อเป็นการจบการทำงานของฟังก์ชันนะฮะ ชึบ กรณีสุดท้ายก็คือเราต้อง print BUU ซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหมดนะฮะ มันจะครบ n ตัว ดังนั้นผมก็จะเริ่มตั้งแต่ for int i เท่ากับ ศูนย์ ถึง i น้อยกว่า n i บวกบวก แล้วเราก็จะ print BUU ซ้ำไปเรื่อยๆ โดยใช้การ modulo ในการรีตำแหน่งไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะ cout s ตำแหน่งที่ i mod modulo กับ สาม เพราะมันมีแค่ สาม ตัวเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง modulo กับ สาม ผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง นั่นเองนะฮะ ดังนั้นตัวนี้มันก็ควรจะเป็น BUU BU นั่นเองนะฮะ อ้าว เป็น U หมดเลย เพราะอะไร เป็น U หมดเลย เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็น b if ลบหนึ่ง สมมติว่าเราหา b ไม่เจอใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็น if ลบหนึ่ง แต่ if ลบหนึ่งเนี่ย มันยังสามารถเข้ามาใน loop นี้ได้ ดังนั้นผมต้องเปลี่ยน if b ไม่เท่ากับลบหนึ่ง ก็คือ ถ้ามันหาเจอแล้วค่า b มันต้องไม่เป็นลบหนึ่งนะฮะ โอเค เราได้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาลองส่งกันเลยนะฮะ มาลุ้นกันนะฮะว่าจะได้เต็มหรือเปล่านะฮะ โอเค ได้แค่ เจ็ดสิบ คะแนนนะฮะ มาดูกัน เราจะติด output is not correct นะฮะ ก็คือเกิดข้อผิดพลาดขึ้น ทีนี้เราต้องมาดูกันว่าเราผิดตรงไหน ผมเดาว่าผมน่าจะผิดตรงแถวๆนี้แหละฮะ เอ เป็นตรงไหนได้บ้าง เป็นอะไรได้บ้าง ว้าว เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะฮะ Yes ให้เป็นแบบนี้ แต่ผมเป็น yes แบบนี้มันเลยผิด เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน yes เป็นแบบนี้ดู คะแนนมันต้องขึ้น <laughs> โอเค นั่นแหละฮะ มันเป็นเรื่อง sensitive case นะฮะ ว่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กมันมีผล โอเค ผมคิดว่าน่าจะได้ร้อยเต็มแล้วล่ะครับ โอเค นั่นแหละครับ